Ready set up 3 2 1 go shoot ลงสนามแล้วผม Phoenix Wing ฮะ พยายามตีอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ออกครับตอนนี้หัว Extreme หายไปหนึ่งที่ยังก่อนแต่ว่าเหมือนเริ่มเอียงหรือเปล่าฮะ และ Phoenix Wing ครับพยายามทำรอบไล่ตีอยู่แต่ว่าโอ้ยเหมือนมีคนเริ่มหน้ามือแล้วตอนนี้และโอ้โหเป็น spin finish ครับ คุณเอมมี่ครับได้ไปก่อนนะ1คะแนน ลูกที่2ครับโชเบลดโชบิดครับและเป็น Shark Scale กันทั้งคู่ครับผม Ready set up 3 2 1 go shoot ลงสนามนะครับ Shark Scale ฮะ ตอนนี้ครับพยายามชาร์จอยู่ข้างบนแล้วมีคนหนึ่งพยายามวิ่งไล่ตีโอ้จะเพิ่ง over finish ครับ โอ้และเป็นคุณเอมมี่ครับผมตอนนี้คะแนนอยู่ที่3-0คะแนนครับ คุณ UIOB ครับจะต้องกู้คะแนนคืนมาในเบลูกสุดท้ายนี้นะครับที่3ครับโชเบลดโชบิดครับผมเป็น Phoenix Wing กับไทราโนบีนะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ Ready set up 3 2 1 go shoot ไทราโนบีครับพยายามเอียงอยู่แล้ว Phoenix Wing อุ้ยโค้งไปครับแล้วกลับมาได้ฮะแต่ว่า ไม่เหลือแรงแล้วครับ spin finish ครับและแชมเปี้ยนของเราในวันนี้ครับเป็นคุณเอมมี่ครับ